สวัสดีค่ะไอนะคะที่ปรึกษาการขายโตโยต้านครธนสาขาบางบ่อนะคะ วันนี้นะคะไอมีรถที่จะเตรียมส่งมอบให้กับลูกค้าที่จังหวัด จันทบุรีนะคะคันนี้นะคะจัดเต็มนะคะในเรื่องของตัวชุดแต่งเนาะพร้อมใช้งานเลยเดี๋ยวเรามาดูที่ด้านหน้ากันเลยนะคะ ด้านหน้าของรถคันนี้นะคะเปลี่ยนกระจังหน้าเป็น ตัวหนังสือสีเงิน นะคะมีในเรื่องมีไฟตัดหมอกชุดไฟตัดหมอกนะคะเข้ามาให้ด้วยนะคะที่สำคัญคือ ตัวนี้นะคะไฟหน้า แอล อี ดี ค่ะโปรเจคเตอร์นะคะปรับสูงต่ำได้ค่ะตัวนี้นะคะ อ่าด้านข้างของคันนี้นะคะได้ติดตั้งนะคะ คิ้วล้อแบบหมุนนะคะ หกจุดห้า นิ้วนะคะตัวนี้จะเป็นสีดำด้านเนาะในเรื่องของตัว ล้อแม็กนะคะจะเป็นของแม็กเลนโซ่นะคะจะเป็นรุ่นซูทค่ะแต่ตรงนี้จะเป็นสีดำนะคะยางนะคะจะเป็นยางดีเซนติ all terrain นะคะตัวนี้จะเป็นของอแบบ เอ ที นะคะ ด้านข้างคันนี้นะคะได้มีการติดตั้งนะคะตัว บันไดข้างนะคะเพราะว่ารถโฟเขาจะสูงนิดนึงเนาะในเรื่องของตัวนี้ขึ้นลงสะดวกด้วยคันนี้นะคะติดตั้ง คอกเหล็ก Outlander นะคะตัวนี้คอกเหล็ก Outlander ค่ะของลูกค้า ให้ไอติดตั้งเพราะว่าลูกค้าเอารถเข้าสวนเนาะบางทีอาจจะมีในเรื่องของการบรรทุกของบ้างบรรทุกในเรื่องของเข้าสวนอย่างเงี้ยค่ะ อ่าแล้วก็เดี๋ยวไอซ์ให้ลูกค้ามาดูที่ด้านท้ายนะคะว่าไอซ์ติดตั้งอะไรให้กับลูกค้าบ้าง ด้านท้ายของคันนี้นะคะได้มีการติดตั้งนะคะตัว ไฟท้าย แอล อี ดี หรือว่าไฟท้ายเลขสามนะคะแบบตัว Prerunner เลยอ่าจัดเต็มนะคะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะคะที่ติดตั้งก็คือตัว กันชนท้ายนะคะกันชนท้ายออฟโรดเนาะตัวนี้นะคะจะมีในเรื่องของตัว หัวบอลให้หนึ่งคู่ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ลูกค้าให้ไอติดตั้งในเรื่องของตัวกล้องกล้องถอยให้นะคะเพื่อจะสะดวกสบายในเรื่องของการถอยเนาะเพราะบางทีรถโฟร์ค่ะเขาจะไม่ ไม่ได้มีกล้องมันจะถอยยากนิดนึงอ่า เดี๋ยวไอให้อ่าให้พี่ๆเดี๋ยวดูรอบคันกันก่อนนะคะว่าสวยแค่ไหน แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะคะที่ติดตั้งเพิ่มเติมนะคะกระจกมองข้าง โครเมียมพร้อมไฟเลี้ยวนะคะตัวนี้ติดตั้งเพิ่มเติมนะคะลูกค้าบอกว่าอยากให้เข้ากับตัวรถนะคะจะได้เท่ๆเนาะ อ่า หากลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจรถกระบะตอนเดียว สองจุดแปด โฟร์ wheel นะคะ ตัวนี้ถ้าเกียร์ธรรมดาจะอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ถ้าออโต้จะอยู่ที่ แปดแสนหนึ่งพัน บาทนะคะ หากลูกค้าท่านใดที่มีสไตล์การแต่งนะคะ อยากได้สไตล์ไหนนะคะ ทักมาสอบถามไอซ์ได้เลย เดี๋ยวไอซ์ทิ้งไลน์แล้วก็เบอร์โทรไว้ให้ตรงนี้แล้วกันเนาะสำหรับวันนี้ไอซ์ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวมีรถสวยๆให้ลูกค้าดูแน่นอน บ๊ายบายค่ะ